ประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาก็เห็นภาพของการระบาดของโรคนี้ซึ่งเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่เราพยายามดำเนินการต่อไปก็คือเรื่องของการตามนโยบายรัฐบาลในการป้องกันเรียกว่าการแยกหยุดเลี่ยงปิดนะครับ ความร่วมมือของประชาคมจุฬาและของประชาชนผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้โรค COVID-19 เนี่ยมันเกิดการระบาดในประเทศไทย เกี่ยวกับโรค COVID-19 เนี่ยนะครับซึ่งเรารู้จักกันดีซึ่งก็ย่อมาจาก Coronavirus Infected Disease ซึ่งเริ่มต้นในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราก็พบว่ามันก็คือเชื้อโคโรนาไวรัสตัวที่เจ็ดซึ่งก็ทำให้เกิดโรคติดเชื้อในมนุษย์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสที่รุนแรงเป็นอันดับสามถัดมาจากโรคซาร์ซึ่งเรารู้จักกันดีหรือแม้กระทั่งโรค เมอร์สโควี นะฮะซึ่งก็คือ Middle East Respiratory Syndrome ซึ่งก็เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลาง แล้วก็นี่ก็เป็นโรคที่สามนะที่มันมีการระบาดทั่วโลกนะครับ เราบอกคิดว่าจุดเริ่มต้นของมันทุกคนก็คงทราบดีว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่ในประเทศจีนซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปลายปลายธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า แต่คราวนี้เราติดตามเคสกลับไปแล้วเชื่อว่าจริงๆมันน่าจะมีการเกิดขึ้นของโรคนี้ตั้งแต่ต้นธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาก็เห็นภาพของการระบาดของโรคนี้ซึ่งเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว หลักการสำคัญที่เราทำตอนนี้อยู่ก็คือเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพตั้งแต่แรกคือให้ความรู้กับประชาคมจุฬานะครับในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับโรคนี้และในเรื่องเรื่องของการป้องกันโรคนี้นะครับโดยยิ่งที่เราเน้นก็ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเน้นคือเรื่องของการล้างมือ เรื่องของการใช้หน้ากากอนามัย ซึ่งก็จะมีการให้คำแนะนำอยู่เป็นระยะระยะหรือแม้กระทั่งออกทางสื่อหลายๆสื่อนะครับทั้งในโซเชียลมีเดียด้วยหรือแม้กระทั่ง รับสายโทรศัพท์ในกรณีที่ประชาคมจุฬามีความสงสัยในแง่ของการปฏิบัติตัวเราก็มีทีมแพทย์พยาบาลที่ให้คำแนะนำนะครับ ในกรณีที่ท่านจำเป็นต้องไปหรือท่านกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเราก็มีระบบในการคัดกรองนะครับโดยแพทย์พยาบาลก็จะมีการซักประวัติมีการลงทะเบียนท่านรวมทั้งถ้าจำเป็นเราก็จะมีการตรวจนะครับเก็บสิ่งคัดหลั่งจากในจมูกในคอเพื่อส่งตรวจไอเชื้อตัวนี้ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการทำอยู่ หรือว่าในกรณีที่ท่านมีอาการไข้มีอาการของระบบทางเดินหายใจเช่นมีอาการไอหอบเหนื่อยท่านสงสัยท่านก็สามารถมารับบริการที่ศูนย์บริการสุขภาพเราได้เราก็จะมีแพทย์ที่ดูแลแล้วก็ถ้าสงสัยจริงๆเราก็จะส่งท่านโดยตรงไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อให้การดูแลท่านให้ท่านปลอดภัยจากโรคนี้นะครับก็เป็นมาตรการที่ทางศูนย์บริการสุขภาพได้ดำเนินการอยู่แล้วก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเพื่อรองรับในกรณีที่เกิดการระบาดของโรคนี้นะครับ นอกจากนั้นก็คือที่เราพยายามดำเนินการต่อไปก็คือเรื่องของการตามนโยบายรัฐบาลในการป้องกันเรียกว่าการแยกหยุดเลี่ยงปิดนะครับการแยกก็คือการแยกสถานที่ของเราที่จามจุรีเก้าศูนย์บริการสุขภาพก็จะมีห้องแยกให้ผู้ป่วยอย่างชัดเจนให้คำแนะนำให้กับบรรดานิสิตบุคลากรที่ท่านไปอยู่สถานที่ต่างๆให้ท่านแยกตัวเองในกรณีท่านมีความเสี่ยงอย่างน้อยสิบสี่วัน เรื่องของการหยุดคืออะไรครับพยายามให้บอกว่าถ้าเป็นไม่ได้คือถ้าท่านมีความเสี่ยงท่านก็ต้องหยุดหยุดทำงานหรือนิสิตที่มีความเสี่ยงก็ต้องหยุดเรียนไปก่อนเรื่องของการเลี่ยงที่บอกไปแล้วนะครับเราก็แนะนำว่าอย่าพยายามไปอยู่ในชุมนุมที่ที่มีคนเยอะๆซึ่งปัจจุบันนี้คือบางสิ่งบางอย่างที่ต้องมาเรียนเยอะๆกันก็เลี่ยงซะไปกันทำยังไงให้มันเป็นเรียนออนไลน์ให้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งบุคลากรเราก็ตามการจัดกิจกรรมต่างๆที่มีประชุมกันเยอะๆก็ขอให้เลี่ยงไปก่อน อันสุดท้ายที่เราก็คงไม่อยากจะทำแต่ถ้าเกิดมีการระบาดเกิดขึ้นก็คือมีนโยบายเรื่องการปิด อาจจะมีการปิดสถานที่บางอย่างสนามกีฬาส่วนงานบางส่วนงานผมว่าอันนั้นก็เป็นมาตรการที่เราวางแผนและเตรียมการไว้แล้ว ผมคิดว่าการระบาดของโรคนี้จะรุนแรงหรือไม่จริงมันขึ้นอยู่กับปัจจัยสามอย่างปัจจัยที่หนึ่งก็คือลักษณะของไอ้ตัวเชื้อเอง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีรายงานจากประเทศจีนว่าเชื้อตัวนี้มันอาจจะมีการกลายพันธุ์ได้ซึ่งเราก็หวังอย่างว่ามันคงไม่กลายพันธุ์รุนแรงมากนักหรือแม้กระทั่งเรื่องของการติดต่อของโรคนี้ซึ่งมันติดต่อได้เร็วมากแต่แต่ก็ตามผมว่านั่นคือปัจจัยด้านนั้นเชื้อโรค ซึ่งเราก็ควบคุมลำบากประเด็นที่สองคือเรื่องของระบบในการดูแลระบบของบริการสาธารณสุขต่างๆรวมทั้งระบบในการให้การดูแลในในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราเองซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราทำได้ค่อนข้างค่อนข้างดีแล้วก็ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และก็ทางกระทรวงสาธารณสุขตลอดเวลาแต่ปัจจัยที่สามยิ่งสำคัญกว่าคืออะไรคือความร่วมมือของประชาคมจุฬาคำว่าร่วมมือคืออะไรครับท่านต้องรับฟังข้อมูลที่ค่อนข้างเชื่อถือได้และถูกต้องอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปแต่ก็อย่าเขาเรียกอะไรอย่าประมาทจนเกินไปในการที่ต้องดูแลสุขภาพอนามัยของท่านเองแล้วก็เรื่องที่สองที่เป็นห่วงมากคือท่านอย่าปกปิดข้อมูล ในกรณีที่ท่านได้เดินทางไปหรือท่านไปจากประเทศที่ไหนก็ตามที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือสัมผัส กับบุคคลซึ่งอาจจะมีโอกาสติดเชื้อซึ่งมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงท่านคงต้องรีบแจ้งให้กับศูนย์บริการสุขภาพหรือสถานพยาบาลต่างๆที่ใกล้บ้านท่านผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่ทำให้เราสามารถที่จะเชิญท่านเข้ามาอยู่ในการคัดกรองและป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อต่อไปได้ เพราะฉะนั้นความร่วมมือของประชาคมจุฬาและของประชาชนผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้โรค COVID-19 เนี่ยมันเกิดการระบาดในประเทศไทยต่อไปครับ